สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะพามาดูดิสเบรคหลังของ คลิกร้อยยี่สิบห้านะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรถ พี่วินนะครับเบรกไม่อยู่นะเบรกไม่ค่อยอยู่นะเป็นปั๊ม อาร์ ซี บี นะครับ Racing Boy นะที่ร้านจะมี จะใช้รุ่นนี้นะจะมันงานมันใช้ได้นะครับที่เอามาใช้เนี่ยคืองาน งานมันใช้ได้นะครับมัน มัน ไม่ค่อยเสียนะใช้งานดีด้วยนะครับนี่นะ สายตึงดีอยู่นะครับผมนะ นี่ถ่ายตอนช่วงเช้าประมาณเจ็ดโมงนะครับประมาณเจ็ดโมงนะ เป็นคลิกร้อยยี่สิบห้าสีดำนะ น่าจะปีประมาณสิบแปด สิบเก้านะผมเดาไม่ผิด ถ้าคิดว่านะเพราะมันมีมีกุญแจอยู่นะครับ นะมาดูด้านหลังเลยนะ เราย้ำเบรกให้ดูแล้วก็จะมาหมุนล้อให้ดูนะก็ เอาศูนย์ center เน้นศูนย์ ให้ตรงที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้นะครับผม อ่าตรงดีนะ นะสายก็จะเก็บประมาณ แบบนี้นะไอ้ของพี่เขามันจะมีที่ใส่ อ่าตัวเนี้ยนะกระบังโคลนอ่ะมันก็เลย สายมันเลยต้องโค้งหน่อยนึง นะ โค้งลักษณะนี้ นะ มาเราหมุนล้อดูนี่ยังไม่ได้ลองวิ่งเลยนะ เพิ่งทำเสร็จเมื่อวาน ทำเสร็จเมื่อวานแล้วก็ เอาขึ้นเก็บเลยนะเมื่อวานอะแต่แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับนี่นะ นี่นะล้อประมาณนี้เลยนะครับผม เสียงเฟืองท้ายนะดังแตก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  นี่นะครับใครสนใจดิสเบรคหลังของคลิกร้อยยี่สิบห้า พี ซี เอ็กซ์ หรือรุ่นอะไรก็ว่าไปนะนี่รถใบ สีเหลืองกรุงเทพนะครับ ติดตั้งเพื่อความปลอดภัยนะครับผม นี่ก็มีการลอง บูทไปให้นะลองเป็นบูทให้ ข้างบนกับข้างล่างนะครับอย่างละตัวนะ นี่เลย ศูนย์ตรงแน่นอนนะครับ เราไม่ฝืดนะ เป็นคลิกร้อยยี่สิบห้าตัวนี้นะ อืม ครับสายไปท่อมันก็จะอยู่ประมาณทรงนี้นะ ท่อจะบางหน่อยแต่ว่าปั๊มอยู่ข้างบนนะครับแบบนี้เลย สวยงามนะครับสวยงาม การกลึงก็กลึงเองนะครับผมกลึงเอง บอกได้เลยว่าแข็งแรงเหนียวแน่นอนนะครับในการเชื่อมในประสานกันไปเนี่ยประสานกันเนี่ยมันจะเป็น ติดขอบขอบเนี่ยติดเป็นเนื้อเดียวกันแน่นๆนะครับแน่นมากนะ โอเคนะประมาณนี้นะครับผมใครสนใจดิสเบรกรุ่นใดก็ ทักถามเข้ามาได้นะครับแล้วก็นัดคิว จองคิวก่อนเข้ามาทำห้าร้อยบาทนะครับผม